พี่ดีใจนะที่เป็นเจ้า
วางทำเตี่ยวคุณดิ
พี่คิดไม่ผิดเลย
มาไปจัดร้าน
อย่าบอกนะว่าครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ไม่รู้อะ
โอเคครับเดี๋ยวรอน้องไปตัดร้านก่อนครับโอเคครับ
ไหนอะร้าน
เร็วๆอยู่หลังบ้านเนี่ยโอเคครับตามมา
โอเค
ที่อยู่ใต้แท่นหอบูชาที่เคยพิโรธไปแล้วแล้วมนต์
เนี่ย
ที่หอพระคัมภีร์เพคะ
เอาผมยืนอยู่ตรงมุมนะอะ
ไม้
ให้คุณทำร้านน่ะ
ทำเคาน์เตอร์ สองอัน
อ่ะ
ด้วยเดชะอำนาจบารมี
ตอนนั้นทำอะไรน่ะ
ที่ให้ได้ครองบนนาทีเหมือนฮิรัญไกรสีผู้ไม่มีคุณธรรม
ทำร้านไง
เดี๋ยวพี่ไปข้างนอกก่อนเด้อ
ดังบังใจ เมื่อไป
เจอใครเจอใครไม่ได้ออกมาดู
กานิ
แล้วมันจะออกยังไงวะน่ะ
งั้นตรงนี้ตรงนี้
ใจยอดอักษรกัลยา
นี่เป็นเคาน์เตอร์
ฮิรัญไกรศรี
เคาน์เตอร์
แต่ไขว่คว้า
วางโต๊ะก่อน
มาจี้มาดูเร็วๆพี่เจอใครเร็ว มาดู
เดี๋ยว
วางพรมดิวางพรมบนโต๊ะอะ
ทำไมวางไม่ได้อะ วางให้หน่อย
มานี่เอาพรมมา วางให้ แต่ถ้าวางเค้กเข้าไปอีกระวังมันลอยเด้อ
ไม่ได้จะวางเค้กเอาวางพรมสิ วันเนี้ย
วางไม่ได้วะไม่รู้เป็นไร โอเควางได้แล้ว วางได้แล้วครับ
คราวนี้จะเป็น
วางได้แล้วครับ
ไม่รู้
วางเค้กครับ วางไว้ครับหิวข้าวแล้วครับเร็วๆเร็วครับ
อ้าวก็มา
บุกเคาน์เตอร์แม่งเลย
ก็ไปกินข้าวก่อนสิ
เดี๋ยวกิน breakfast ก่อน วางเค้กครับ วางเค้กครับ
มีไม้อีกปะ
ไม่มีแล้วครับเลยครับวางเค้กครับคุณจะเอาไม้ไปทำอะไรเหรอครับ
เอามาวางแบบเนี้ยทำไมอะ
โต๊ะเอามาทำอะไรวะ
โต๊ะก็อยากได้เก้าอี้อะ แต่ไม่รู้ใช้ไม้กี่อันครับ
ทุบกระจกทิ้ง